สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับสอสำราญดีนะครับ วันนี้จะมาแนะวิธีการ หว่านกล้านะครับ เพื่อที่จะ ไว้ใช้ในการดำนานะครับ ก็ขั้นตอนแรกง่าย ๆนะครับ ก็คือเราเอา ข้าวเปลือกนะครับเออก็คือข้าวพันธุ์นะครับที่ต้องการจะหว่านนะครับ ปริมาณการหว่านนะครับนี่ครับนาประมาณหนึ่งงานนะครับ ก็ใช้ประมาณสักหนึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับหนึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ ก็ พอได้ ข้าวพันธุ์ที่ต้องการจะเอามาทำกล้าแล้วนะครับ ก็นำไปแช่นะครับ แช่ในน้ำ นะครับ ก็คือเทใส่กระมังหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับ ให้มัน ท่วมนะครับ การแช่ข้าวก็คือ เทข้าวออกก่อนนะครับ เทข้าวออกจากกระสอบนะครับ ใส่ในภาชนะนะครับที่ต้องการจะแช่นะครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับ ให้มันท่วมข้าวนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสองคืนนะครับสองคืน นะครับ เสร็จแล้ว พอครบคืนที่สองนะครับ ก็เอาข้าวนะครับออกจากน้ำนะครับ คือตักขึ้นใส่กระสอบนะครับ ตักออกจากกระสอบใส่ตักออกจากน้ำนะครับ ใส่กระสอบ ให้หมดเลย แล้วก็ทิ้งไว้อีกหนึ่งถึงสองคืนนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนของผมนะครับ ตัวนี้ก็คือทิ้งไว้หนึ่งคืน นะครับ <coughs> ตักออกจากน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ในกระสอบทิ้งไว้หนึ่งคืนให้รากมันงอกนะครับ รากมันงอก พอรากงอกนะครับ ก็เอามาหว่านนะครับกรรมวิธีการหว่านก็คือ เราไถก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่ก็คือ ไถเสร็จก็ปั่นนะครับ ถ้าเป็นรถไถเล็กนะครับ รถไถเดินตามนะครับ ก็ไถเหมือนกันไถเสร็จแล้วก็เอาคราดนะครับ คราด คราดการการไถนะครับ เราขั้นแรกนะครับ เราจะไถก่อนนะครับ ไถเสร็จพอไถเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำลงนะครับ ให้ทั่ว ทั่วนานะครับ แล้วก็ เราจะทำการคราดนะครับ หรือรถไถใหญ่ก็ปั่นนะครับ ปั่น ปั่นแล้วก็ไล่ระดับให้มันสม่ำเสมอนะครับ ไล่ นะครับ พอ ไล่เสร็จนะครับ ปั่นเสร็จนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ สักประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ดินมันเจ็บเพื่อให้ ให้ฟอง ให้ดินมันอยู่ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะทำการหว่านนะครับ หว่านก็การหว่านนะครับ โดยประมาณก็ แล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตรงนี้นะครับเราหว่านหมดประมาณ สี่คุครับสี่คุก็คือข้าวหนึ่งกระสอบก็จะเหลือนะครับ เหลือ มันจะเหลืออยู่ไม่เยอะครับ นะครับสำหรับข้าวหนึ่งกระสอบนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับอัตรานะครับ การหว่านก็ แล้วแต่เขาเรียกว่าไงความชอบนะครับ ถ้าหว่านห่างหน่อย ก็กล้า ก็จะห่าง เขาเรียกว่าต้นลำต้นก็จะใหญ่นะครับ ถ้าหว่านทีหน่อย นะครับ กล้าก็จะต้นเล็กนะครับ นี่ให้เดี๋ยวจะให้ดู การหว่านนะครับ ตอนนี้ผม นี่ครับ มองเห็นไหม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็การหว่านนะครับหว่าน ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบห้ามลงไปในทุ่งนาเป็นอันขาดนะครับเพราะว่า ตรงรอยที่เราเหยียบนะครับ มันจะแน่นนะครับบางทีเราหว่านไปแล้วเราก็เดินเหยียบข้าวนะครับตรงนั้นมันจะถอนยากนะครับ นะครับ ก็การหว่านก็คือยืนอยู่บนคันนานี่ครับ หว่านรอบนะครับแล้วก็ จะผ่ากลางนะครับส่วนมากนะครับที่ทำกันนะครับจะก็จะเดินผ่าตรงกลางร่องกลางนะครับแล้วก็หว่านอีกรอบนะครับเดินไปเดินมานะครับ หว่านนะครับ นะครับที่หว่านก็คือ จะหว่านหลายรอบนะครับหว่านเราจะหว่านบางๆเรียกว่าให้มันสม่ำเสมอนะครับ หว่าน <coughs> ตอนหว่านนะครับก็คือตอนน้ำมันจะท่วม ทุ่งนาหมดนะ แล้วเราก็หว่านไปครับ พอหว่านเสร็จนะครับแล้วก็ให้มันแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่ครับแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับพอ พอรุ่งเช้าเราก็จะมาเปิดครับก็คือวันนี้นะครับผมมาเปิดน้ำละนี่ นะครับ ก็ทำการเปิดน้ำการเปิดน้ำต้องเปิดให้แห้งนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่แห้งตรงไหนมีน้ำขัง ตรงนั้นข้าวจะไม่งอกนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับสำหรับการหว่านกล้านะครับสำหรับ ไว้ปักดำนะครับแล้วก็รออีกสัก สิบห้า วัน นะครับ หรือ ยี่สิบวัน หรือบางคนก็หนึ่งเดือนนะครับ เวลาที่เหมาะสมนะครับที่โดยประมาณนะไม่ อันนี้มันไม่ใช่หลักวิชาการนะเป็น เวลาของชาวบ้านปราบชาวบ้านทั่วไปก็คือ เวลาสิบอายุข้าว ตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับก็จะพร้อม เรียกว่าพร้อมในการถอนเพื่อไปปักดำต่อไปนะครับ ก่อนที่จะหว่านโอ้ก่อนที่จะถอนนะครับ บางคนนะครับก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วแต่ คือคือหลักการของการใส่ปุ๋ยก็คือเพื่อให้รากมันฟูนะครับ เพราะว่าเราเราหว่านปุ๋ยรากมันจะเรียกว่ามันจะฟูขึ้นมา รับอาหารนะครับทำให้ถอนง่ายนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของ แต่ละคนนะครับเขาจะหว่านก่อน สักประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับก่อนที่จะถอนถอนกล้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่ออ่าผิดถูกยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าเขาก็บอกว่า เวลาหว่านปุ๊บมันก็จะถอนง่ายกว่าเดิมนะครับข้าวมันจะเขียว นะครับสำหรับปุ๋ยที่ใช้ในการหว่านก่อนจะถอนกล้า นะครับก็จะเป็น ในสูตรของ สิบห้า สิบห้า นะครับหรือไม่ก็จะเป็นยูเรียนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือว่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ปุ๋ย ที่เรามีนะครับส่วนมากก็ ไม่เลือกนะ ก็คือจะมีปุ๋ยเรียกว่าไง ปุ๋ยพวกปุ๋ยรองพื้นที่เราซื้อมาก่อนหรือว่าปุ๋ย อ่าเอารวงอะไรประมาณนั้นก็สูตรสิบห้า สิบห้าหรือยูเรียอย่างเงี้ย ที่เราซื้อมาไว้เรียกว่าอะไร เอ่อรองพื้นนะครับ ก็จะเอามาหว่านได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ บางคนก็ไม่ต้องหว่านนะ เพราะว่าถ้ากล้าถอนง่ายแล้วก็ไม่ต้องหว่าน ก็ตาม แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ ความสะดวก นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ หลักการนะครับ หว่านกล้านะครับสำหรับ ไว้ปักดำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับ เพจสอสำราญดีนะครับ ช่อง YouTube สอสำราญดี เราจะ เอาเคล็ดลับแนะวิธีครับ ให้สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าสิ่งที่เรา มีได้ความรู้มาใหม่ๆนะครับ ก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องสวัสดีครับ